กรมสบส คุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชน
ช่วงโควิด สิบเก้า ได้ยินข่าวว่าอสมทำงานหนักมาก แล้วอสมคือใคร ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
อสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านคือพี่น้องคนไทยที่มีจิตอาสาและเสียสละเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพอนามัยให้กับประชาชนในหมู่บ้านซึ่งจะมีบทบาทหลักๆในการแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ให้ประชาชนดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี โดยอสมจะปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขช่วยให้ความรู้ด้านสาธารณสุขมูลฐานสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพของประชาชนในชุมชนโดยทำงานแบบเคาะประตูบ้านคือเข้าถึงชาวบ้านในแต่ละครัวเรือนกันเลยทีเดียวซึ่งอสมจะช่วยรณรงค์ป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีจนทำให้อสมได้รับการชื่นชมว่าเป็นนักสร้างสุขแห่งแผ่นดินที่ปิดทองหลังพระมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีเรื่องร้องเรียนโทร หนึ่งสี่สองหก สายด่วนกรมสบส.